มารุช็อปร้านบริการเติมโรบัคระบบ วี ไอ พี Server และ ไอ ดี Pass สูงถึง rate สิบห้า และยังรับกดผล game pass rate สิบ เช่น Blox Fruits King Legacy และ map อื่นๆ อีกมากมาย อีกทั้งยังมีบริการไก่ตันเขาก็มี ถ้าใครสนใจสามารถคลิกดูได้ที่หน้าเว็บหรือบริการเพจได้ที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับ
เอาเลยครับผมก็ขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านที่น่ารักทุกคนเลยนะครับผมนะสำหรับใครที่เข้ามาดูคลิปวิดีโอนี้ก็สวัสดีกันด้วยนะครับผมนะฮะในคลิปวิดีโอนี้ของเรานะครับผมเราจะมาบอกคุณผู้ชมอย่างนี้นะครับว่ามันมีบั๊กบั๊กหนึ่งนะครับผมนะที่ถูกแถมเข้ามาในอัปเดต สิบเจ็ดจุดสาม นี้ด้วยนะครับผมนะหรือว่าประจำซีซั่นนี้นั่นเองนะครับซึ่งบั๊กนี้นะครับผมนะมีค่าความเสียหายเนี่ยอันนี้คือแบบว่ามันไม่รู้นะว่ามีความเสียหายยังไง หรือว่ามันมีข้อเสียยังไงนะครับผมแต่แต่ว่าข้อดีเนี่ยมันมีแล้วหนึ่งนะครับผมนั่นก็คือความเท่นะครับผมนะฮะซึ่งมันเกิดจากผลพระอีกแล้วนะครับผมนะเอะอะไรก็ผลพระของเราอีกแล้วนะครับผมนะฮะผลพระของเราเนี่ยนะครับผมนะไม่ว่าจะเป็นพระบักบินได้นะครับผมนะพระกระโดดกำแพงหรือว่าพระกระโดดกุฏิทุยไม่ใช่นะครับผมนะไม่เกี่ยวกันแล้วนะครับเอะอะไรก็ผลพระนะครับผมไม่ว่าจะเป็นผลพระที่มันสามารถกินผลไม้ซ้ำกันได้นะครับผมนะหรือว่าจะเป็นผลพระที่สามารถกระโดดนู่นนี่นั่นนะครับผมนะหรือว่าจะเป็นการบินนู่นนี่นั่นอะไรก็ว่ากันไปนะครับผมผลพระนี่คือบั๊กเยอะมากๆนะครับผมนะฮะแล้วก็บั๊กนี้เนี่ยนะครับผมก็เกิดขึ้นจากผลพระอีกเช่นเคยนะครับผมนะนั่นก็คือทำอาวุธให้มันใหญ่กว่าประมาณนี้นะครับผมนะฮะถามว่าทำยังไงนี่สินะครับผมนะนี่คือประเด็นนะครับซึ่งก่อนหน้านี้นี่ครับผมเราต้องเท้าความก่อนเลยนะครับผมนะบั๊กนี้มันได้หายไปแล้วนะครับผมนะแต่มันก็ยังถูกกลับมานะครับผมนะในอัปเดตนี้นั่นเองนะครับผมนะเพราะว่ามันเป็นอัปเดตที่ถูกการรีวง rework นู่นนี่นั่นนะครับผมนะอะไรหลาย ๆ อย่างนะครับอาจจะเป็นบั๊กที่เกิดขึ้นโดยความบังเอิญนะครับผมนะฮะสำหรับซีซั่นนี้ของเรานะครับก็เดี๋ยวเรามาดูกันซิว่ามันทำยังไงนะครับผมนะอันดับแรกเลยนะครับผมเราต้องบอกคุณผู้ชมนะครับว่าในคลิปวิดีโอนี้เราไม่ได้มาสนับสนุนนะครับไม่มีเจตนาที่จะเผยแพร่หรือว่าจะเป็นการสนับสนุนบั๊กบั๊กนี้นะครับผมนะแต่แค่จะมาชี้แจงให้ฟังว่าเฮ้ยมันสามารถทำแบบนี้แล้วก็มันทำแบบนี้ได้เออนั่นแหละนะครับผมนะสรุปกูก็มาเผยแพร่นั่นแหละนะคุณผู้ชมฮะนั่นแหละนะครับผมนะสำหรับใครที่ทำได้ก็คอมเมนต์หน่อยละกันนะครับผมนะสำหรับใครที่ทำไม่ได้ยังไงก็ลองคอมเมนต์กันเข้ามาดูนะครับเพราะว่ามันจะมีคนกลุ่มหนึ่งที่มันทำไม่ได้นะครับผมนะอาจจะเกิดจาก ping นะครับผมอาจจะเกิดจากการที่เราแบบกดไม่ทันบ้างอะไรบ้างนะครับผมนะฮะถ้าภาพแบบไม่ตื่นนะครับผมนะถามว่ามันทำได้ไหมอันนี้พี่ไม่แน่ใจนะครับผมนะสำหรับใครที่เคยทำเนี่ยก็ลองคอมเมนต์กันเข้ามาดูนะครับผมนะฮะสิ่งแรกที่เราต้องมีนะครับผมนั่นก็คือเซิร์ฟธรรมดาหรือว่าเซิร์ฟวีก็ได้นะครับผมนะฮะค่า ping ก็อาจจะอยู่ประมาณที่เอ่อหนึ่งร้อยนะครับผมนะฮะไม่เกิน สองร้อยถึงสามร้อย ถ้า สามร้อย ขึ้นไปเนี่ยหรือว่า สองร้อย ขึ้นไปเนี่ยบางทีมันอาจจะทำไม่ได้นะครับผมนะบางทีมันก็อยู่ที่ค่า ping ด้วยนะครับแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยคือมันต้องมีพระตื่นนะครับผมนะฮะพระตื่นก็เป็นประมาณนี้นะครับผมนะฮะอ่ามี skill แปลงร่างประมาณนี้นั่นเองนะครับผมนะฮะต่อมานะครับผมนะสิ่งที่เราต้องทำนั่นก็คือการที่เราคืนร่างนะครับผมนะแล้วก็สลับอาวุธไปที่ดาบนะครับผมนะแบบรวดเร็วนะครับผมนะประมาณนี้นะครับหนึ่ง สอง สามไปครับอ่าเห็นไหมฮะก็คือแบบว่ากดพื้นล่างปุ๊บแล้วก็สลับไปที่อาวุธนะครับผมนะมันก็จะเป็นประมาณนี้นะครับสิ่งแรกเลยนะครับผมนะข้อดีของการทำบั๊กนี้นะครับผมนั่นก็คือมันมันเท่นะครับผมนะอวดเพื่อนก็ได้ถ่ายรูปก็ได้นะครับผมอาจจะดูแปลกตานะครับผมนะอาจจะทำให้เราเห็นในสิ่งที่เราไม่เคยเห็นอะไรประมาณนี้นะครับผมนะอย่างเช่นเคียวในตอนนี้นะครับผมนะเราก็รู้สึกว่าเราเท่กว่าใครเพื่อนเลยนะครับผมนะมีเคียวอันใหญ่ๆอะไรประมาณนี้นะครับผมนะถามว่าข้อได้เปรียบจากการฟาร์มนะครับผมนะคือมันได้เปรียบอยู่แล้วนะครับผมนะแต่พี่มองว่าถ้าเราแปลงร่างเป็นผลพระมันจะดีกว่านะครับผมนะฮะเพราะว่าถ้าเราร่างเล็กเนี่ยใช่ไหมฮะมันก็รู้สึกว่าเราก็จะจมน้ำได้คุณผู้ชมฮะมันก็ เออพี่ว่าเป็นผลพระจะดีกว่านะครับเฮ้ยทำไมพี่ไม่จมน้ำอ๋อกูใช้เผ่าเงือกโทษทีโทษทีลืมลืมว่าตัวเองใช้เผ่าเงือกขอโทษเอ้ยนะครับผมนะฮะก็ว่าอยู่นะครับพูดง่ายๆนะครับผมนะถ้าเราใช้บั๊กนี้เนี่ยก็ไม่ต่างอะไรกับที่เรามีผลพระเลยแค่เราตัวเล็กกว่าเท่านั้นเองนะครับผมนะถามว่าข้อดีมันก็มีแค่ความเท่นะครับผมนะฮะก็ถามว่า จี เอ็ม ควรแก้ไหมก็ควรที่จะแก้นะครับผมนะฮะเพราะว่ามันดูแล้วมันแบบไม่ไม่สมดุลไม่สมส่วนนะครับผมนะฮะถามว่าเคลือบฮาคิเป็นยังไงก็เป็นแบบนี้นะครับผมนะฮะก็สวยงามขึ้นอีกแบบระดับหนึ่งนะครับถามว่าเปลี่ยนดาบได้ไหมนะครับผมนะถ้าเปลี่ยนปุ๊บมันก็จะหายทันทีนะครับเดี๋ยวเราลองเป็นสามดาบดูไหมสามดาบก็เดี๋ยวเราลองแปลงร่างก่อนอ่าแปลงร่างปุ๊บนะครับผมแล้วเราก็ลองคืนร่างดูนะฮะพร้อมไปครับ ปุ๊บนี่นะครับผมนะก็จะเป็นประมาณนี้นะครับก็ถามว่ามันได้อะไรก็นั่นแหละได้แค่ความเท่อย่างเดียวนะครับผมนะแล้วก็อีลุงตุงนางอะไรก็ไม่รู้เต็มไปหมดเลยนะคุณผู้ชมฮะส่วนทางด้านของ skill นะครับผมนะก็ระยะก็จะกว้างขึ้นแล้วก็รู้สึกว่ามันจะใหญ่ขึ้นเท่ากับผลพระเลยนะครับผมนะฮะอย่างเช่นประมาณนี้นะครับอ่ามันก็ใหญ่อยู่เหมือนกันนะครับผมนะฮะก็ค่อนข้างที่จะนั่นแหละนะครับผมนะดูดีแล้วก็ดูเท่แค่นั้นเองนะครับผมนะไม่ได้เวอร์วังอลังการอะไรขนาดนั้นนะครับสำหรับใครที่เอาไปเล่นนะครับผมนะอันนี้ก็ต้องระวังเรื่องของการโดนรายงานด้วยนะครับผมนะอันนี้พี่ไม่ได้สนับสนุนเลยนะครับผมนะแค่มาบอกว่าเฮ้ยมันมีบั๊กนี้อยู่นะครับผมนะอะไรประมาณนี้นะครับถ้า จี เอ็ม เห็นคลิปวิดีโอนี้นะครับผมนะก็แนะนำว่าให้แก้ให้ปรับด่วนเลยนะครับผมนะเพราะว่ามันไม่มีประโยชน์อะไรเลยนะครับผมนะสำหรับบั๊กบั๊กนี้ของเรานะครับก็เดี๋ยวเราเนี่ยไปเริ่มกันที่อาทูชิตะกันบ้างไม่ใช่ทูชิตะดิอ่าดาบคู่โอเด้งนะครับผมนะฮะเดี๋ยวมาดูซิว่าจะเป็นเช่นไรนะครับอ่า บางละจันบ้างไม่ใช่แล้วเออมันมีดาบคู่คุณผู้ชมฮะค่อนข้างที่จะเฟี้ยวเงาะอยู่เหมือนกันนะครับผมนะฮะอ่า skill ครับอืมเท่เหลือเกินนะครับผมนะฮะระยะ skill ก็กว้างนะครับผมแล้วก็ระยะการตีก็กว้างไม่น้อยเลยนะครับผมนะฮะโอเคผมก็มีประมาณนี้นะครับผมแล้วก็เป็นคลิปวิดีโอสั้นๆนั่นเองนะครับผมนะฮะแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยก็มีคนถาโถมกันเข้ามาเยอะอยู่เหมือนกันว่าเฮ้ยพี่เมื่อไรเผ่ามันจะทำได้สักทีนะครับเอาจริงๆนะครับผมนะถ้าถามพี่เนี่ยพี่คงตอบไม่ได้นะครับผมนะคงต้องรอ จี เอ็ม นะครับผมหรือว่าผู้พัฒนาเขาได้ออกมากล่าวหรือว่าได้ออกมาบอกนั่นเองนะครับว่ามันเกิดอะไรขึ้นกันแน่นะครับผมนะทำไมถึงเราแก้ปัญหาไม่ได้สักทีนะครับผมนะฮะอาจจะต้องรออัปเดตสิบแปดหรือเปล่านะครับผมนะเพื่อเป็นตัวเชื่อมอะไรบางอย่างหรือเปล่านะครับผมนะฮะอันนี้ก็เป็นความสันนิษฐานนะครับผมนะฮะว่าอาจจะต้องรออัปเดตสิบแปดนะครับผมนะหรือไม่ก็อาจจะแก้ได้แล้วแต่แค่เพียงว่ายังหาไม่เจอนะครับผมนะยังหาต้นชนตอไม่เจอนั่นเองนะครับผมนะฮะพี่ก็พยายามอยู่เหมือนกันนะครับผมนะฮะโอเคผมก็มีประมาณนี้แล้วกันนะครับผมนะสำหรับใครที่ชื่นชอบคลิปวิดีโอนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe พี่ด้วยแล้วกันนะครับผมนะฮะสำหรับใครที่เข้ามาดูคลิปวิดีโอนี้ถึงตอนนี้ก็ขอบคุณมากๆเลยนะครับผมนะฮะโอเคผมก็ไว้เจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าสวัสดีครับบ๊ายบายเออตุเย่
So you're still thinking.